ดูเจ๊หลอดนะครับ หรือยายทวดมาจากโรงเรียนก็จะมาฝึกเขียนหนังสืออีกแล้ว หน้าไหนเยอะ หน้าไหน หืม หน้าไหนดี ดูสิ เขียนให้ดูหน่อย เขียนให้ดูหน่อย โอ้ นอนเมบเอดเลดเลย นอนเมบเอดเลดเลย เขียน นี่ก็เขียนในนี่ ตึงก็จริงจริงจริงก็จริงจริง เขียนขีดเขียนอะไรก็เสียปากกาหมด เขียนในกระดาษ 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 เขียนในกระดาษไม่ต้อง เขียนในกระดาษ
เขียนในกระดาษที่ละลูก
ครูใดสอน ฮะ
ครูเลิน
ครูเลิน
ครูเลินกับครูดอน
ครูดอนน่ะ ไหนกาบกาบกาบ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง
ครูเจี๊ยบก็บ่ทันถึง 3 โมงมันไปเหรอ
ไปไหน ไปเที่ยวแล้ว ไปเที่ยว เจอหลวงปู่เงาะไหม แล้ว เจอหลวงปู่เงาะไหม
<laughs>
แม่ไปใส่ แม่รดน้ำต้นไม้อยู่
ไม่
ไหนยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยสิ ยิ้ม
เอาแล้วก็มาแปะที่นี่เนาะ มันความเฮ็ดเองนี่ มันความกล้านี่ ผมบ่ทันเหมือน มันสิมาติดบ่
บ่
โอ้ย ต้องบ่งไว้อย่างคักเลยนี่
โอเคครับ